เกษตรกรยุคใหม่นะคะ ที่อยากจะออกจากงานประจำมาทำอาชีพเสริมค่ะ หรือว่าจะเป็นอาชีพหลักเลยก็ได้ที่อยากจะกลับมาอยู่บ้านนะคะกลับมาภูมิลำเนาอย่างเงี้ยค่ะ แต่ก็แนะนำให้มองมองรอบๆข้างตัวเราก่อนว่าชาวบ้านชอบกินอะไร ซึ่งเราจะเน้นตลาดรอบตัวเราเป็นหลักค่ะ อันนี้เป็นตลาดที่ยั่งยืนที่สุด แล้วก็เราจะทำอะไรก็ต้องใจรักค่ะ มุ่งมั่นแค่นั้นถึงจะสำเร็จค่ะ
น้องต่ายมีที่มาที่ไปยังไงครับในการเลี้ยงปลาซิวอ้าวครับ
ค่ะแต่ก่อนนะคะแต่เลี้ยงกุ้งฝอยมาก่อนค่ะ แล้วทีเนี้ยพ่อได้มาให้ไต่แค่สี่ตัว แล้วทีเนี้ย แต่ก็เลยเอามาลองเลี้ยงดูค่ะ ลองเลี้ยงในกระชังบกเนี่ยนะคะเลี้ยงแบบไม่ได้ใส่ใจเขาก็คือเปิดน้ำให้เขาเล่นนู่นนี่นั่นไปตามธรรมชาติของของแต่อะค่ะว่างๆก็เปิดน้ำให้เล่น บางทีก็ไม่ได้เปิดเนี้ยค่ะ เลี้ยงไปประมาณสาม สามเดือนเขาก็ออกลูกเนี้ยค่ะ แล้วทีนี้ก็เลยมีพ่อแม่เกษตรกรเนี่ยนะคะเข้ามาชมฟาร์มกุ้งฝอย แล้วทีนี้เขาก็ขอแบ่งปันบ้างเนี้ยค่ะขอแบ่งบ้านแม่ก็ไม่มีบ้านพ่อก็ไม่มีค่ะ แต่ก็จุดประกายไอเดียที่จะเลี้ยงปลาซิว ด้วยค่ะ
ครับปลาซิวมันมีอยู่ตามธรรมชาติอยู่แล้วเนาะแต่ว่าน้องต่ายคิดยังไงถึงเอามาเลี้ยง ในในบ่อ บ่อผ้าใบ
ค่ะอ่าแต่กลับมาอยู่บ้านเนาะซึ่งตามธรรมชาติเวลาน้ำหลากอะค่ะ มันจะเยอะมาก แล้วทีนี้พอพอถึงน้ำหลากจริงๆอะค่ะ มันไม่มีเลยแทบจะไม่มีเลยค่ะ ซึ่งซึ่งในในปีที่แล้วค่ะ น้ำหลากอะไม่มีสักตัวเลยค่ะ แต่ก็เลยคิดว่าเออมันต้องเลี้ยงจริงๆแล้วเพราะว่ามันไปสารเคมีมันเยอะเนาะแต่ก็เลยขุดบ่อเลี้ยงเลยค่ะ
วิธีการเลี้ยงเลี้ยงยังไงครับปลาซิวอ้าว
วิธีการเลี้ยงใช่ไหมคะถ้าเลี้ยงในกระชังบกก็คือเราเอาพ่อแม่พันธุ์มาปล่อยเลย แล้วทีนี้เวลาที่เวลาเราทำให้เขาไข่ใช่ไหมคะได้มาจริงๆอ่ะไม่ได้ไข่เลย แล้วนี้แต่มาเปิดน้ำให้เขาเล่นนะคะซึ่งเวลาฝนตกปลาซิวก็จะไข่นะคะ ตามธรรมชาติแต่แล้วทีนี้เราก็มาเรียนแบบธรรมชาติอะค่ะ เขาถึงไข่แล้วก็ออกลูกค่ะ
อาหารที่เลี้ยงปลาซิวอ้าวเราใช้อะไรในการเลี้ยงปลาซิวอ้าว
ค่ะ สำหรับที่ฟาร์มนะคะ แต่จะใช้ลำออดหรือว่าไข่กับไข่ผำค่ะ ซึ่งเป็นโปรตีนสูงเนาะที่กินได้ทั้งคนกินได้ทั้งปลาค่ะ ค่ะแต่ถ้าไม่มีจริงๆเราก็ใช้อาหารปลาดุกเม็ดเล็กก็ได้ค่ะ
เทคนิคการเลี้ยงให้ปลาซิวอ้าวเราโตไวน้องต่ายมีเคล็ดลับเทคนิคยังไงบ้างครับ
เป็นเทคนิคของแต่นะคะแต่จะให้ไข่ผำเป็นหลักเลยค่ะ ค่ะ จะโตเร็วมาก
การขยายพันธุ์
การขยายพันธุ์นี่เราเราคิดต่อต่อแม่เนาะเราจะบวกลบแล้วได้จะประมาณหนึ่งร้อยตัวค่ะ
หนึ่งร้อยตัวต่อแม่พันธุ์ตัวหนึ่งเนาะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ก็ถือว่าขยายพันธุ์ได้ดีนะครับ
ค่ะ
แล้วปัญหาอุปสรรคในการเลี้ยงปลาซิวอ้าวมีอะไรบ้างครับ
อ่าอุปสรรคนะคะ ก็คือหนึ่งเลย ถ้าอากาศเย็นจัดๆหรือร้อนจัดเลยปลาซิวจะน็อกค่ะ ค่ะ เวลาวิธีแก้ปัญหานะคะ คือหนึ่งจะเปิดออกซิเจนให้เขาวันละ สองถึงสาม ชั่วโมง แล้วก็สองถ้าใครอยู่ตามสวนตามไร่ตามนาไม่มีออกซิเจนเราก็เปิดน้ำให้เขาเล่นค่ะ เปิดน้ำแล้วก็วางลงไปเลยค่ะ เปิดน้ำจากสายยางวางลงในบ่อเลย อันนี้ก็คือจะเป็นวิธีการแก้ปัญหาค่ะ
แต่ถ้าเราฉีดน้ำแรงๆจะทำให้เขาตกใจ
ใช่เขาตกใจแล้วเขาก็จะโดดกระโดดด้วยค่ะ แล้วทีนี้จะทำให้เขาบาดเจ็บแล้วเขาจะตายค่ะ
บ่อเลี้ยงในการเลี้ยงปลาซิวอ้าวน้องต่ายมีบ่อเลี้ยงยังไงบ้างครับ
ค่ะ ของแต่จะมีหนึ่งบ่อดินนะคะสองกระชังบกแบบประดิษฐ์แล้วก็สามบ่อซีเมนต์ค่ะ
บ่อซีเมนต์
ค่ะ
ครับแต่บ่อ แต่ละบ่อก็มีการเตรียมน้ำใส่ระดับน้ำสูงแค่ไหนฮะ
อ่าถ้าเป็นถ้าเป็นบ่อดินนะคะ ขั้นต่ำนะห้าสิบเซนค่ะ เพราะว่าเวลาที่แสงแดดลงมาจะจัดอะปลาซิวเราจะได้ไม่โดนแสงแดดจะได้ไม่ร้อนตายค่ะ แล้วก็ถ้าเป็นอ่าบ่อกระชังบกนะคะ หรือว่าบ่อซีเมนต์ก็ขั้นต่ำสามสิบเซนค่ะ
น้ำที่ใช้ในการเลี้ยงน้องต่ายใช้น้ำอะไรในการเลี้ยงฮะ
ค่ะของต่ายใช้น้ำประปาหมู่บ้านค่ะอาจะพักในระยะ สามถึงเจ็ด วันค่ะ อีกเทคนิคนึงนะคะ เวลาที่การพักน้ำเราจะใส่พืชน้ำลงไปด้วย เพื่อเวลาที่เพื่อจะให้มันเกิดตะไคร่น้ำได้เร็ว เวลาที่เอาปลาพ่อแม่พันธุ์ปลาไปลง วันแรกเราจะไม่ให้อาหารนะคะ วันต่อมาเราเอเราจะให้มันกินตะไคร่น้ำตามขอบบ่อก่อน วันต่อมาเราถึงจะให้ค่ะ
การเลี้ยงในบ่อพลาสติกเรามีการเปลี่ยนน้ำยังไงบ้างครับเพื่อที่ป้องกันไม่ให้น้ำเน่าเสีย
ค่ะในการเลี้ยงบ่อพลาสติกนะคะ แต่จะไม่มีการเปลี่ยนน้ำเลย ก็คือถ้าเรามันมีขี้ปลาซิวเนาะหรือตะไคร่น้ำที่มันเยอะๆแต่จะใช้แบบสายยางดูดออกค่ะ เหมือนการลักน้ำอะค่ะ ดูดพวกตะไคร่พวกนั้นออก แล้วทีนี้พอเราดูดออกปุ๊บน้ำมันลดใช่ไหมคะเราก็เปิดน้ำให้เขาเล่นแล้วก็คือมันจะเป็นการเพิ่มน้ำไปในตัวอยู่แล้วค่ะ
ก็ปัญหาอุปสรรคข้อควรระวังในการเลี้ยงปลาซิวอ้าวมีอะไรบ้างครับ
ข้อควรระวังก็คือหนึ่งค่ะ การให้อาหารเราจะให้ในปริมาณที่พอเหมาะ ถ้าให้เยอะเกินไปเขาจะกินจนท้องแตกตายค่ะ แต่ถ้าให้น้อยเกินไปเขาจะกัดหาง เราเวลาการให้อาหารเราจะดูก่อนค่ะว่า วันนี้สมมุติเราให้กำนึงเขากินหมดไหม ถ้ากินหมดแล้วก็เพิ่มนิดนึง ถ้ามันกินไม่หมดเราก็ลดค่ะ อันนี้ก็เป็นเทคนิคการให้อาหารง่ายๆค่ะ
ช่องทางการตลาดที่น้องต่ายขายยังไงบ้างครับ
ค่ะณณตอนนี้นะคะ ของไต่จะขายช่องทางออนไลน์เป็นหลักค่ะ คือพ่อแม่พันธุ์แต่ถ้าพ่อแม่เกษตรกรไม่มีช่องทางที่ไม่เก่งตลาดออนไลน์นะคะ แต่แนะนำให้เอาขายตามหมู่บ้านค่ะ ซึ่งขายตามหมู่บ้านนี่คือไปไม่รอบหมู่บ้านนะคะหมดสำหรับปลาซิวอ้าวค่ะ
ส่วนมากพี่น้องเรามาซื้อนี่ซื้อไปเลี้ยงหรือซื้อไปกินฮะ
อ่ามีทั้งซื้อไปเลี้ยงและซื้อไปกินค่ะอ่าส่วนมากไอตอนนี้ชาวบ้านก็จะมาซื้อไปกิน แต่ถ้ามาจากต่างจังหวัดเขาก็จะเอานำไปขยายพันธุ์ค่ะ
เมนูเด็ดของปลาซิวอ้าวเราทำอะไรที่เด็ดที่สุด
อ่า อ่า อ่าส่วนมากเขาจะหมกค่ะ
หมกปลาซิว
ค่ะ
ช่องทางติดต่อ
สำหรับช่องทางการติดต่อนะคะ ถ้าเป็นเบอร์โทรแต่ก็คือเบอร์ ศูนย์ เก้า หก หนึ่ง เก้า ศูนย์ สาม สอง เก้า สี่ ค่ะ Facebook นะคะ จินตลาการธิกาฟาร์มค่ะ
ท้ายนี้ก็อยากให้น้องต่ายฝากแนวคิดให้พี่น้องหัวใจเกษตรเราพี่น้องมือใหม่ที่เข้ามารับชมว่าแนวคิดในการเลี้ยงปลาซิวต้องทำยังไงบ้างนะใจรักมุ่งมั่นแล้วก็ใส่ใจเนาะ
ค่ะ
มันก็คือความมั่นคงทางด้านอาหาร
ค่ะ
บางคนมองว่าเราต้องการขายแค่พ่อแม่พันธุ์ปลาซิวใช่ไหมฮะ
ค่ะ ค่ะ
น้องต่ายมีแนวคิดยังไงที่เขามองว่าเราเลี้ยงเพื่อขายพันธุ์อย่างเดียว
อ๋อเรื่องนี้แต่ก็มองว่าแต่ก่อนอะแต่ก็ไม่ได้ขายพันธุ์แต่ก็ตอบไปเลยค่ะว่าแต่ไม่ได้ขายพันธุ์แต่ก่อนแต่ก็ขายตามหมู่บ้านเหมือนกันยี่สิบสามสิบบาทกว่าจะได้มาขายพ่อแม่พันธุ์อย่างนี้เราก็ต้องเรียนรู้มาเยอะตายเยอะเจ็บเยอะเหมือนกันค่ะ
น้องต่ายครับทีนี้มาถึงคำถามยอดฮิตที่เพื่อนๆพี่น้องหัวใจเกษตรเราอยากทราบก็คือเรื่อง รายได้เป็นยังไงบ้างครับ
ค่ะสำสำหรับรายได้ของไก่นะคะ คือวันที่ไม่ได้เลยก็ได้วันละสามร้อยบาทค่ะ ซึ่งเราไม่ได้ขายวันไหนที่ไม่ได้ขายพ่อแม่พันธุ์แต่ก็ขายปลากินเนื้อค่ะ ให้ชาวบ้านค่ะ คือขั้นต่ำอยู่แล้วก็คือสามร้อยค่ะ
ครับสำหรับท้ายนี้เกษตรวันหยุดภานุก็ต้องขอบคุณน้องต่ายนะครับกันทิกันทิกาฟาร์มนะครับที่ให้ความรู้ในการเลี้ยงปลาซิวอ้าวให้พี่น้องหัวใจเกษตรเราได้รู้แล้วก็สามารถ เลี้ยงเพื่อที่ต่อยอดแนวความคิดนะครับใครที่รับชมอยู่ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ต่ายน้อยโลกอีสานคืนถิ่นนะครับวันนี้เกษตรวันหยุดภานุก็ต้องลาไปก่อนนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ